สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับวันนี้ผมมีมีด เดินป่ามีดสะสมนะครับน่าใช้น่าสะสมครับมาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ ราคานะครับราคา 3,200 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ 3,200 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางขึ้นรูปมาจากเหล็ก Chipper Steel ครับเป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับผ่านการ test การทดสอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูครับ ใบมีดครับ สวยๆงามๆเลยครับยาวสะใจเลยครับ ใบมีดอยู่ที่10 นิ้วเต็มครับ ใบกว้าง 2.2 นิ้วครับสันอยู่ที่ 6.5 มิลเดี๋ยวผมวัดแป๊บหนึ่ง ประมาณ 6.5 มิลครับเกือบเกือบ7นะครับเกือบเกือบ7มิลนะครับ 6.5 มิล เป็นงานทิ้งผิวไฟแล้วก็ปัดคมกึ่งเงานะครับ ปัดคมขาวกึ่งเงา สวยงามมากครับ safeguard ทองเหลืองครับด้ามไม้ประดู่แดงนะครับตอกหมุด1จุดนะครับมีรูร้อยเชือกตรงท้ายด้ามให้นะครับ สวยงามมากครับเหล็ก Chipper Steel เป็นเหล็กแข็งเหล็กต้านสนิมนะครับเหล็กจากออสเตรียนะครับ สวยงามมากครับ เหล็กจากต่างประเทศครับนี่ครับคมหวานๆครับ เปิดคมมาหวานเลยนะครับ คมหวานเจี๊ยบ มาพร้อมกับซอง Kydex ครับ นี่สวยงามมากครับใส่ Kydex ครับ ตกแต่งปากซองด้วย Kevlar นะครับ สวยงามมากครับ ตัวล็อกเข็มขัด 3,200 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ สวยงามจริงๆนะครับ สนใจทักทายมาได้นะครับสวัสดีครับ